สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พี่ชูเองค่ะ วันนี้พี่ชุดมีชุดเซ็ตเป็นชุดกางเกงนะคะ 1 ชุดจะได้ 2 ชิ้นค่ะ ในราคาเพียง 119 บาท จัดส่งฟรีค่ะ ใครยังไม่ได้กดติดตามพี่ชู พี่ชูฝากกดติดตามด้วยนะคะ รุ่นนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 สีค่ะ รอบอกไม่เกิน 38 นิ้วค่ะ เอวไม่เกิน 40 นะคะ ในราคาเพียงชุดละ 119 บาท จัดส่งฟรีค่ะ เดี๋ยวพี่ชูให้ดูสีแรกเลยค่ะ สีแดงค่ะ สีแดงค่ะ งานจริงค่ะ สีแดงค่ะ รอบอกไม่เกิน 38 นิ้ว เอวไม่เกิน 40 ค่ะ 1 ชุดจะได้ 2 ชิ้นในราคาเพียง 119 บาท จัดส่งฟรีค่ะ สีต่อไปนะคะ สีดำค่ะ สีดำค่ะ สีเดียวกับที่หุ่นใส่เลยค่ะ สีดำค่ะ 1 ชุดจะได้ 2 ชิ้นนะคะ จะได้เสื้อกับกางเกงค่ะ ในราคาเพียง 119 บาท จัดส่งฟรีค่ะ รอบอกไม่เกิน 38 นิ้ว เอวไม่เกิน 40 ค่ะ สีต่อไปนะคะ สีชมพูค่ะ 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 1 ชุดจะได้ 2 ชิ้นนะคะ ในราคาเพียง 119 บาท จัดส่งฟรีค่ะ รอบอกไม่เกิน 38 นิ้ว เอวไม่เกิน 40 ค่ะ สีฟ้าค่ะ สีฟ้าค่ะ จะมีด้วยกันทั้งหมด 4 สีนะคะ สีฟ้า สีแดง สีดำ แล้วก็สีชมพูค่ะ เพื่อนๆสนใจทักไลน์พี่ชูได้เลยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ติดตาม วันนี้พี่ชูลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ